วันนี้ก็เอาเครื่องปั่นไฟมาปั่นแล้วนะครับ ยังไงอ่ะ
ฮะเจอหิน
อ๋อ
<laughs> ก็เลยจะ สกัดออกหน่อยครับ
ครับขุดลงไปแล้วเจอหินนะฮะ ครับ ผมก็เลยเอาสว่านมาเจาะ เพื่อที่จะสกัดออก ไม่งั้นหลุมมันจะตื้นไป ทางนี้ก็ได้ไฟก็นี่รับ เสียมเลย นะครับ โอ้สุดยอดแตกเลยเว้ย
ฟิล์มย้ายรู เออ นั่นแหละ อย่าเอามาแทงรูอื่นตีผมพี่จอดให้แล้วไฟตี
ในการขุดหลุมนี่ก็จะเห็นว่าบางหลุมนะครับ ก็จะเจอหินเนี่ยฮะหินเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็หินเยอะเลยนะครับ หลุมที่พระตีขุดอยู่นี่ นี่เป็นหินนะครับ โอ้นี่ โอ้นี่หินเลยนะครับ ก็ต้องขุดให้แตกเนาะ แล้วก็เอาออก โอ้ เนี่ยฮะก็ต้องกระเทาะให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาออก เพราะฉะนั้นดินตรงนี้ก็เห็นได้เลยนะครับว่าไม่ใช่ดินถมนะฮะ เป็นดินดั้งเดิม นะเกลี่ยออกไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องทรุดนะครับ ครับ เนี่ยฮะ โอ้หลุมนี้ ที่มาช่วยเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ครับ เนี่ยฮะขุดลึกเลยนะครับ สุดแขนเลย เนี่ยฮะ ครับ ยอดนะครับตอนนี้ก็ขุดมาได้เยอะแล้วนะฮะ ก็เกินครึ่งทางแล้วครับ นี่ฮะ มาถึงขอบนี่แล้วนะครับ โอ้อันนี้ไม่ทีลงนึกว่ามิดหัวเลย <laughs> นั่งนะ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าขุดลึกขนาดนั้น เนี่ยฮะครับ โอ้สุดยอดครับ ก็เหลือไม่กี่หลุมแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ก็เหลือ หลุมนี้ นะครับหลุมนี้ นะฮะ โอ้แต่หลุมนี้นี่หินเยอะเลย นะครับนี่ ข้างหลังพัตตีนี่ก็หินนะฮะครับอันนี้หินก้อนใหญ่ นี่ พัตตีเอาหินขึ้นมานะครับ นี่ฮะ โอ้นี่ยังหินทั้งนั้นเลย ส่วนหลุมนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็สกัดออกมา เนี่ยฮะ นี่ก้อนใหญ่เลยนะครับ นี่อันนี้ก็สกัดออกมา
เออคราวนี้ออกให้ได้ให้มันได้เลือด
นู่นหลุมนู้นก็หิน ใช่ แต่โชคดีที่มันเป็นหินทรายนะ
ใช่ยังผุง่าย
ครับ สกัดง่ายนะ ถ้าเป็นแกรนิตนี่โอ้โห
สว่านไม่ชนะ
ครับ โอ้นี่หินก้อนใหญ่เลยนะครับ เนี่ยฮะแล้วงัดให้แตก โอ้สุดยอด อันนี้ก็ยากไปแบบนึงนะครับ แต่หลุมนี้ก็ยากไปอีกแบบนึง นี่ฮะ เนื่องจากคนขุดเป็นผู้หญิงแล้วก็ตัวเตี้ยนะครับ เราต้องขุดหลุมลึก ต้องก้มลงไปตักเลย <laughs> นะฮะ เนี่ยฮะดูนะดูตอนตักนะ <laughs> นะต้องนอนลงไปเลยครับแล้ว ถึงจะตักขึ้นมานะฮะเพราะเอื้อมไม่ถึงนะครับนี่ดูสุดยอดครับ สุภาพสตรีด้วยนะครับ นี่น้องที่หุงข้าวอยู่เมื่อเช้าก็มาช่วยแล้วนะครับนี่ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ทำไมวันนี้อาสามา ช่วยโอ้โหแบบดูตัวก็เล็กหลุมก็ลึกนะฮะ <laughs> ทุ่มเทมากเลย ฟังได้ไหมฟังได้ไหม ได้ใช่ไหม ไหนทำไมมาช่วยวันนี้
Pote ba wele.
แต่คืออนามัยให้ปากให้ตีอนามัยเกทว่าให้มาเจ
ใครแปลได้ไหมครับ แปลว่าอะไรครับ
ดีใจที่อนามัย เขามาทำอนามัยให้เราครับ
อ๋อครับ
ตั้งใจทำ
ตั้งใจทำจริงๆครับตั้งใจมากๆเลยครับ นะครับเนี่ยแต่น้องนี่สุดยอดเลยเรียกว่าคลุกฝุ่นกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยอย่างหลุมนี้ก็ลำบากมากนะครับ อันนี้ก็เป็นหิน แต่ปตีก็เอา อะไรอะแฉลงนี่แหละฮะ นะครับโอ้ทุบลงไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังมีการเก็บข้าวโพดนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็ยังไม่ว่าง ยังต้อง ทำภารกิจให้เสร็จ เนี่ยฮะอันนี้ก็ผมว่าก็เห็นถึงความหมาย ของสิ่งที่ เรากำลังจะทำต่อคุณภาพชีวิตหรือว่าต่อความรู้สึกของชาวบ้านที่นี่นะครับก็สะท้อนออกมาจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกคนที่มาช่วยกันนะครับ พวกเราก็อยากจะมา ทำให้จริงๆนะครับชาวบ้านก็คงรู้สึกซาบซึ้งจริงๆนั่นแหละนะครับ เนี่ยมาช่วยกันนะครับ